titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงการรับรองทางธุรกิจ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เราสามารถพูดได้ว่าหวังอี้ป๋อยืนหนึ่งมาโดยตลอด เขาไม่เพียงแต่มีจำนวนแบรนด์ในมือที่ถือครองสูงสุด ในบรรดาดาราทั้งหมดเท่านั้น แต่สินค้าที่เขารับรองถูกขายหมดเกลี้ยง ถึงขั้นโซเอากันไปเลยทีเดียวค่ะ หวังอี้ป๋อยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนอยู่เสมอ แม้ว่าในปีนี้จะมีผลกระทบอย่างรุนแรงของการแพร่ระบาดทำให้เศรษฐกิจหลายแห่งซบเซาลง และสัญญาระหว่างแบรนด์บางส่วนได้ยุติสัญญาไปบ้าง แต่จำนวนแบรนด์ในปัจจุบันของเขาก็ยังคงอยู่ในอันดับสูงสุดอีกด้วยค่ะ และหลังจากอัปเดตล่าสุด หวังอี้ป๋อได้มีแบรนด์อยู่ในมือทั้งสิ้น 32 แบรนด์ค่ะ อันที่จริงไลเฟนมักจะเป็นผู้นำในการต้อนรับ หรือแบรนด์ใหม่ๆของหวังอี้ป๋ออยู่เสมอ เขามักจะร่วมมือกับแบรนด์ที่สนับสนุนอื่นๆ ของหวังอี้ป๋อเพื่อทำสิ่งต่างๆด้วยกัน และแม้แต่การวิจัยและการพัฒนาของอมยิ้มรสผักชี และบิสกิตรสผักชี เขาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความชอบของหวังอี้ป๋อเพื่อตอบสนองความรักที่แฟนๆมีต่อหวังอี้ป๋อ เมื่อความร่วมมือของพวกเขาได้สิ้นสุดลง เขาได้โพสต์ข้อความเพื่ออำลาหวังอี้ป๋อและแฟนๆ ในขณะเดียวกันแบรนด์ SKG ก็ได้คอมเมนต์ว่า พวกเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อังกฤษปอปอได้โพสต์ข้อความว่า พวกเขาจะยังติดตามพวกคุณต่อไปในอนาคต แบรนด์เอลมีได้กล่าวว่า พวกเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ แบรนด์โคคาโคล่าโค้กได้กล่าวเชิญชวนให้พวกเขาติดตาม Being a Hero ของหวังอี้ป๋อไปด้วยกัน มิกุสเก็ตบอร์ดได้ทำข้อตกลงว่าจะรอหวังอี้ป๋อหลังจากหนังเข้าฉายแล้ว ทีมงานจะสร้างผลงานไปด้วยกัน การรับรองเชิงพาณิชย์ของหวังอี้ป๋อจะไม่ทับซ้อนกันกับการรับรองในปัจจุบัน และจะกลายเป็นการรวมตัวกันใหม่ อย่างสมบูรณ์แบบ ไลเฟนได้ร่วมงานกับหวังอี้ป๋อมาแล้ว 2 ปี และได้เขียนขอบคุณหวังอี้ป๋อและขอให้แฟนๆของเขาสงบสุข มีความสุขและทุกอย่างเป็นไปด้วยดี และขอให้หวังอี้ป๋อเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมตัวการ์ตูนที่เป็นสัญลักษณ์ของไลเฟนสวมชุดชาแนลเป็นชุดที่พวกเขาพบกันครั้งแรก และถือผักชีอยู่ในมือ ขอบคุณสำหรับการเผชิญหน้าร่วมกัน และฉันขอให้คุณมีอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง ร่วมกับ SKG และโคคาโคล่าโค้กเพื่อไล่ตาม Being a Hero นิรนาม และราชาแห่งท้องฟ้า เนื่องจากเป็นเทศกาลแข่งเรือมังกร หรือเทศกาลวันไหว้บ๊ะจ่างของจีน ดาราในวงการบันเทิงหลายคนเริ่มคึกคัก มีบางคนได้ลงรูปบ๊ะจ่าง และเซลฟี่มากมาย แต่หวังอี้ป๋อได้ส่งภาพออนไลน์ของเขา เพื่อขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ท่ามกลางแม่น้ำที่เงียบสงบ และรายล้อมไปด้วยแมกไม้เขียวขจี หลังจากนั้นแฟนๆจำนวนมากต่างก็หลั่งไหลเข้ามา เพื่อทำการเช็คอินในสถานที่ดังกล่าว เรียกได้ว่าต่อแถวกันยาวมากค่ะ ว่ากันว่าวันนั้นทั้งวันอัดแน่นไปด้วยแฟนๆของหวังอี้ป๋อ ล่าสุดหวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมการถ่ายทำเรื่อง One and Only อย่างเป็นทางการแล้ว และการลดกล้ามเนื้อของเขาสำหรับการเต้นฮิปฮอปก็เริ่มได้ผลอย่างเต็มที่แล้ว หวังอี้ป๋อไม่เพียงแต่โพสต์ภาพด้านหลังของเขาเท่านั้น แต่ยังได้เชื่อมโยงในฐานะหนึ่งในนักแสดงหนุ่มคนโปรดของช่อง CCTV The Six Princess และหวังอี้ป๋อจะไม่พลาดในการถ่ายทอดสดของเขาอย่างแน่นอน ในขณะที่ต้องการให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของเทศกาลเรือมังกร พวกเขายังทำให้การแข่งขันเรือมังกรเป็นที่นิยมอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญของเทศกาลแข่งเรือมังกร เขายังกล่าวถึงจิตวิญญาณแข่งเรือมังกร แห่งความกล้าหาญที่จะเป็นคนแรก มุ่งมั่นเพื่อจุดสูงสุด และไม่ยอมแพ้ ซึ่งไม่เพียงแต่กระตุ้นพวกเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตวิญญาณที่เขาใฝ่หาอีกด้วยค่ะ อันที่จริงสิ่งที่หวังอี้ป๋อทำนั้น ยังได้สะท้อนถึงจิตวิญญาณเรือมังกรของการทำงานหนัก และความก้าวหน้าในหลาย ๆ ด้าน ดังคำกล่าวที่ว่า ไม่อยากชนะเพียงแต่ไม่อยากแพ้ จากการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ในรายการวาไรตี้เขาสามารถคว้าแชมป์ได้2ซีซั่นในคราวเดียว ไปจนถึงการฝึกฝนทักษะพื้นฐานของนักแสดง และทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง เพื่อบรรลุเป้าหมาย เขามีความอดทนอยู่เสมอและทำงานอย่างหนัก เป็นเพราะจิตวิญญาณนี้เองที่ทำให้เขาแตกต่าง จากไอดอลคนอื่นๆในสายตาของสาธารณชน จิตวิญญาณที่อายุน้อยที่สุด ที่มีลักษณะทันสมัยและหัวใจอนุรักษ์นิยม ไม่เพียงแต่เป็นไอดอลที่มาแรงทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่ยังเป็นศิลปินที่ดูดี มีผลงานที่ยอดเยี่ยมและมีความแข็งแกร่ง ตั้งแต่หวังอี้ป๋อได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เขาได้ร่วมมือกับผู้รับรองมากกว่า 90 ราย และยังมี 32 แบรนด์ที่อยู่ในความร่วมมือกันในปัจจุบัน ทุกครั้งที่มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Redmi ภาพของหวังอี้ป๋อนั้นเต็มไปด้วยช็อตใหญ่ ที่มีความอลังการเป็นพิเศษ เขาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของราชาที่น่าเชื่อถือ ในภาพเบื้องหลังของการถ่ายทำ K50 ของหวังอี้ป๋อ เขาได้ถือโทรศัพท์มือถือ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว มีใบหน้าเคร่งขรึม ภายใต้ฟิลเตอร์ขาวดำที่มีความลึกลับกว่า ภายใต้เสื้อแจ็คเก็ตสีดำนั้น ได้แสดงออกถึงความเข้มงวด และสูงส่ง ภาพถ่ายที่แข็งแกร่งของการเดินบนเวที ในชุดขาว และเสื้อผ้าสีดำก็ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าช็อตนี้ได้ดึงดูดแฟนๆนับไม่ถ้วนอีกครั้ง เมื่อแฟนๆกำลังคลั่งไคล้หวังอี้ป๋อ ในลุคชายหนุ่มร่างใหญ่สุดเท่ อันท่าก็ได้เปิดตัวชุดใหม่สำหรับหวังอี้ป๋อตัวน้อย ในห้องพร้อมเสื้อลายบอยสุด และสวมกางเกงขาสั้น อารมณ์ประมาณว่าที่นี่ที่ไหน ของหวังอี้ป๋อ ต้องบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ และสองสไตล์นี้ก็ต่างกันอย่างมากอย่างสิ้นเชิง หวังอี้ป๋อที่เราเห็นในตอนเช้า เขายังคงเป็นผู้ชายสูง 2.8 เมตร ขายาวและมีนิสัยเผด็จการ ซึ่งทำให้หลายคนต้องเรียกเขาว่า สามีทุกนาที แต่การปรากฏตัวของเขาในตอนบ่าย เสียงของเขานุ่มนวลน่ารัก และถามว่าที่นี่ที่ไหน เรียกได้ว่าแฟนๆสลับโพกันแทบไม่ทันกันไปเลยทีเดียวค่ะ แฟนๆกับแฟนแม่ คอนทราสต์นี้พวกเขาก็น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ และการเปิดตัวอันท่าก็นำข่าวดีมาสู่ทุกคนเช่นเดียวกัน รองเท้าผักชีจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ เซียวจ้านเป็นศิลปินชายที่ทรงคุณค่าในวงการบันเทิง ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็สามารถดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตได้อยู่เสมอ นอกจากนี้เขายังประสบความสำเร็จมากมาย โดยอาศัยความเป็นเลิศของเขาเอง ในวันที่ 1 มิถุนายน เว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีได้เปิดเผยผลลัพธ์ของเพลงยอดนิยม Top 20 ของ Cooking Entertainment ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2022 เพลง Made to Love ของเซียวจ้านได้คว้าแชมป์ในอันดับที่ 1 ด้วยคะแนน 482,552 และได้กลายเป็นแชมป์รายการเพลงบันเทิงที่ได้รับความนิยมในเดือนพฤษภาคม ปี 2022 ต้องบอกว่าเพลงนี้ไม่ธรรมดามากจริงๆ ได้เปิดตัวเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 2020 และยอดจำหน่ายสูงเกิน 13.33 ล้าน ในเวลาน้อยกว่า 10 ชั่วโมง กลายเป็นอันดับต้นๆของรายการขายดีที่สุด ประจำปีของ QQ Music และในเดือนมีนาคมปี 2021 TFPI International Phonographic Industry Association ได้ประกาศรายชื่อซิงเกิลที่ขายดีที่สุดในโลก 10 อันดับแรกในปี 2020 โดยเพลง Made to Love ของเซียวจ้านอยู่ในอันดับที่ 7 นอกจากเพลงของเขาแล้ว ละครทีวีของเขายังได้รับการตอบรับที่ดีจากชาวเน็ตอีกด้วยค่ะ ด้วยการเปิดตัวรายชื่อซีรีส์ทีวีที่โด่งดังที่สุดพร้อมๆกัน Top 20 ของรายชื่อละครทีวียอดนิยมของ Cooking Entertainment ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 เมื่อพูดถึงรายการนี้ เซียวจ้านได้คว้า 5 อันดับแรก และ 6 อันดับแรกติดต่อกันมาหลายเดือนแล้ว และในครั้งนี้ก็ได้คว้า 6 อันดับแรกเช่นเดียวกัน อันดับที่ 6 ก็คือ เฉินจิงลิ่ง ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ อันดับที่ 5 หมาป่าจอมราชัน ที่นำแสดงโดยหวังต้าลู่ หลี่ซิน และเสี่ยวจ้าน อันดับที่ 4 เรื่อง The Oath of Love ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหยางจือ อันดับที่ 3 เอ็ดฟอร์ด ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหวงจิ้งอี อันดับที่ 2 ตำนานจอมยุทธผู้ถังซาน ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและอูเซียนอี และอันดับที่ 1 อีกูเหยาที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเหรินหมิน ผลงานของเสี่ยวจ้านได้กวาด 6 อันดับแรกไปครอง ซึ่งทรงพลังมากจริงๆค่ะ และอันดับแรกใน 6 เรื่องนี้ก็คือ อีกูเหยาที่ยังไม่ได้ออกอากาศ และละครเรื่องนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มีการกล่าวถึงก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวในช่วงฤดูร้อน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา บนเวยป๋ออย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เวยป๋ออย่างเป็นทางการของซีรีส์เรื่องนี้ แต่อัปเดตเวยป๋ออีกครั้ง หลังจากผ่านไป 4 เดือน ในวันที่ 3 มิถุนายน เขาได้ออกบทความว่า แสงสว่างนั้นสว่าง และความเงียบนั้นกลับตรงกันข้าม ผู้คนในภูเขาจิวอี้นั้นเงียบและสงบนิ่ง สื่ออิงและจูเหยียนขอให้เทศกาลเรือมังกร เป็นเทศกาลเรือมังกรที่ราบรื่น มีความสุขและมีสุขภาพดี และในที่สุดก็บอกว่าพวกเขากำลังตั้งตารอ และโพสต์2โปสเตอร์ของเทศกาลเรือมังกร เซียวจ้านแต่งตัวในชุดโบราณ และทำงานหนักที่โต๊ะทำงานของเขา เขาหล่อมาก และไดนามิกนี้ก็มีความหมายมากเช่นเดียวกัน ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่า น่าจะเป็นสัญญาณว่าการออกอากาศกำลังจะเริ่มขึ้น นั่นก็คือการวอร์มอัพก่อนการออกอากาศ จากที่กล่าวมามีความเป็นไปได้สูง ที่การแสดงกำลังจะเริ่มขึ้น และอาจจะไม่นานเกินไป ก่อนที่เราจะสามารถเห็นการประกาศอย่างเป็นทางการได้ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ